สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่น zanis นะครับ โอ้ยโทรศัพท์ค้าง แป๊บนะครับออกของตามนี้ครับ รับรองครับตีแรงแน่นอน ต้นเกมให้เอารองเท้าออกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แล้วก็ใส่อะไรไป อันนี้ครับไม่อันนี้ครับ ท้ายเกมออกนี้ตีแรงแน่นอนครับ แนะนำให้ฟาร์มเลยนะครับ ฟาร์มจนกว่า เลเวลจะตันนะครับ15นะครับเลเวลตัน เอาสักเลเวล5ก็ได้ครับ เราค่อยซื้อ อันนี้ครับ โดนเพื่อนลัดฟาร์มก็ พยายามไปฝั่งอื่นนะครับ ออกของตั้งแต่ออกของเล็กอย่างนี้ครับ ตามที่มันบอกเลยนะครับ เหลี่ยมครับ เรียบร้อยครับ เหลี่ยมชนะครับผม ผมชอบมามังกรตรงนี้ครับ มาลัดแทงฟาร์มครับ แทงฝั่งนู้นนะ แทงฝั่งผมเขาไม่มีนะ มีหรือไม่มีครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน แค่นี้ไปฟาร์มต่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะดักนะครับ ดักผู้ไม้เลยครับ ราชาหิวฮิว ต้องบอกอเลนอย่างนี้นะครับ ราชาหิวฮิว อยากฆ่าอเลนอยากฆ่าครับ มีวิธีเล่นสองแบบนะ วิธีเล่น ฟาร์มกับวิธีเล่นช่วยทีมนะครับ เล่นช่วยทีมก็ต้องไปเคลียร์คลิปข้างบนครับ แล้วก็ตีป้อมครับ ก็ประมาณนี้ครับ สตันเข้าไปเลยนะครับ ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เรียบร้อยครับ แตก เลือดเหลือน้อยอย่างเงี้ยครับ โจมตีป้อมเลยครับ โจมตีได้ครับ แทงก็ตายอยู่ นี่ครับ 3 2 1 เกิดแล้วครับ ผมก็จะทำการตีป้อมครับ เขาน่าจะช้ำน้ำใจน่าดูเลยนะ โดนตีป้อม เข้าใส่อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ นี่ผมพลาดไหม ไม่พลาดนะครับ ก็รอคลิปเลยนะครับ คลิปมาปุ๊บเราก็รีบ พาคลิปของเราไปตีป้อมเลย เลือดเหลือน้อยอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ผมแนะนำให้มาตอน เลือดเหลือเยอะ หรือแล้วแต่เราก็ได้ครับ จะมาตามผมก็ได้ แต่อย่างนี้ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าผมจะตายแล้วนะ ควรกลับฐานก่อน ไม่งั้นเราจะตายได้นะครับ เมื่อกี้ผมก็เกือบตายนะครับ ไปฟาร์มต่อนะครับ ปลาไหลแย่งฟาร์มครับ ปลาไหลแย่งฟาร์มไม่เป็นไร เพื่อนแย่งฟาร์ม มึงเข้าป้อมกูกูตาย มึงตายนะเพื่อน ลาก่อนเลย งั้นขอถอยก่อนละกัน สู้ไม่ได้ขอถอยก่อนละกัน หิวคิวก็ตาย เอาสิ เกิดใหม่ได้ครับ เดี๋ยวผมสอนทำไอตัวเกิดใหม่อีกรอบนะครับ นี่ครับ มาล้างแค้นสำเร็จไหม ต้องสำเร็จครับ วิ่งมาเลยครับ นี่ครับ ล้างแค้นได้สำเร็จ แนะนำออกของตามนี้ครับ เกือบติด MVP แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะช่วยเพื่อนครับ โอ้โห เพื่อนตายก่อนไม่เป็นไรครับ ช่วยเพื่อนทันไหม ไม่ทันครับ ขอโทษนะเพื่อน ไม่ช่วยเพื่อนตีป้อมกันครับ แล้วก็จ่อป้อมเขาเลยครับ ให้ดักอยู่ในพุ่มไม้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ากลัวคน เขาแย่งฟาร์มก็ปล่อยครับ เราเน้นเอาความเร็วในการฟาร์มมากกว่าครับ ออนสไลด์เลยนะครับ หายครับ นี่ครับ อ้าว ไม่กลัวเข้ามาครับ ไม่กลัวเข้ามา มาดิ มาดิ สู้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเลือดมันก็ฮิวเองครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงเลือดหรอก ต้องห่วงเลเวลครับ อุ๊ย อุ๊ย เล่นเหลี่ยมอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวจัดให้ เปิดโปร ไม่ต้องกลัวตายครับ ถ้าเรากลัวตายเราก็จะตายครับ ถ้าเราไม่กลัวเราก็ไม่ตายครับ โอ้ ลาดคิวอ่ะ ไม่เป็นไรครับ หาย เอ้า เฮ้ย ลาดอีกแล้วอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ผมเล่นเอาคิว ให้เพื่อนผมจัดการดีกว่า ลิดอะลาดคิวมาเยอะ คงน่าจะไหว แต่ก็ต้องไปช่วยอยู่ดีอะ คิดว่าตัวเองไหว เพื่อนคิดว่าตัวเองไหวอะสุดท้ายก็ต้องวิ่งมาหาผมอยู่ดีครับ อยากตายไงมังกรยักษ์ หายนะมึง เฮ้ย พวกมึงหายนะ <laughs> หายครับ หายหมด ใครเข้าใกล้ผมหายหมดครับ เบี่ยงเบนความสนใจให้ได้ครับ เราต้องเบี่ยงเบนความสนใจให้ได้ครับ เป็นไง ตายไหม ตายไหม ตายครับ ผมไม่ตายครับ ผมยังไม่ตายครับ อย่าลืมออกของด้วยนะครับ นี่ครับ ของตามนี้เลยครับ ผมจะช่วยเพื่อนก่อนครับ หนีมาเพื่อน หนีมา โอ้ยเพื่อน เพื่อนไม่เสียสละเลยเหรอ มีคิวเหรออาเลน แนะนำให้เข้าไปในป้อมไปเลยนะครับ ถ้าจะปล่อยดาร์ก แล้วก็จกป้อมแบบชิวๆครับ 10 นาทีชิวๆครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ